สวัสดีครับ คลิปนี้ถ้าใครเลื่อนมาเจอ แล้วเจอปัญหาอย่างที่ผมเคยเจอ ฟัง แล้วผมก็จะบอก วิธีเคล็ดลับในการรักษา ไก่ขี้เป็นน้ำ ไก่ขี้เป็นน้ำท้องเสีย มีอาการป่วย ผลที่ตามมาคือขาอ่อน ไก่กินน้ำเยอะ กินข้าวกินน้ำเยอะขี้เป็นน้ำป่วยตัวร้อน คลิปนี้มีบอกครับ วิธีการรักษาของผมครับ มีตัวยาอยู่3ตัวที่ผมใช้แล้วมันดี ใช้แล้วมันโอเค ตัวแรกครับ ไวโคเทป70 บาทนี่แหละโดยประมาณ 70-80 บาท ตัวที่2เป็น โปรฟิต99ของลำปั๊ม ตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อทั้งหมดเลยครับตัวที่3ก็จะเป็นยูเนียนซันฟาตัวนี้เป็นเม็ดครับ ตัวนี้ละลายน้ำให้กินตัวนี้เป็นแบบบีบหลอดให้กิน เช้าเย็น ทั้ง3ตัวนี้คือยารักษาครับเพื่อนๆสามารถ เลือกใช้ตัวไหนก็ได้แล้ววิธีการรักษาเมื่อเรามียาแล้วเราก็ต้องมีวิธีการรักษา กินพอกินยาเสร็จแล้วครับตัวนี้ครับเป็น เกลือแร่ ละลายน้ำให้กิน ใส่ในกระปุกน้ำให้กิน เมื่อเราท้องเสีย อาการเพลียเมื่อยล้าก็จะตัวนี้ครับจะเป็นตัวช่วย แล้วก็ ตอนเช้าครับตอนเช้าเท่านั้นเอาไก่ไปผึ่งแดด ให้มันรับวิตามิน พอแง้มปากพอแล้วก็เอาเข้าแล้วก็มาลูบน้ำ ในส่วนของที่อยู่ของไก่ ในส่วนของที่อยู่ของไก่คือ ให้เอาดิน ให้ไปอยู่ในดินแล้วก็เทน้ำใส่ในดินแล้วก็เอาไก่ไปขังอยู่ที่นั่นจะเป็นลู่หรือตะข่ายก็ได้ครับเท ใส่ในดินทรายในดินอะไรนะครับเพราะ เมื่อดินเย็นปั๊บไก่ก็จะไม่ค่อยจะกินน้ำ ก็ ทำให้ไก่ข้างในมันเย็นไก่ก็จะไม่ได้หอมไม่อะไรไก่ก็จะไม่โพกไม่อะไรคือเล่นดินเล่นอะไรนะครับตัวนี้ใช้เวลารักษาประมาณเดือนหนึ่งนะครับจากไก่2 โล 6น้ำหนัก2 โล 6ตอนนี้คือผมรักษา หายแล้ว อยู่ที่น้ำหนัก3 โล 3 โล 1ตัวนี้ครับ เนี่ยครับหน้าแดง เตะเช็คดูแล้ว ก็ อาการโดยรวมก็ถือว่าเกือบหายเป็นปกติ โอเคนะครับนะ ถ้าใครจะรักษาก็ตามวิธีนี้ที่ผมบอกเลย ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชม